มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับทิดเกียรติมาแล้ว มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา แจ้งข่าวสำหรับพี่น้องชาวนาครับด่วนภายใน สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบสี่ นี้ธกสขยายเวลานะครับทำประกันภัยข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านพบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในช่วงเช้านะครับของวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมก็ยังมีข้อมูลหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า ปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตอนนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องด่วนนะครับที่ต้องระมัดระวังและจัดการสำหรับปัญหาโรคโควิด สิบเก้า นี้ ปัญหาในนาข้าวเช่นเดียวกันครับพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติศัตรูของพืชนะครับก็ต้องเป็นปัญหาหลักสำหรับพี่น้องชาวนาเช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้วนะครับทางธกส เพิ่นจึงได้เปิดทำประกันภัยข้าวนาปีนะครับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งคลิปนี้ครับพี่น้องครับเป็นข้อมูลจากทางธกส ซึ่งเพิ่นได้ขยายเวลานะครับเปิดทำประกันภัยข้าวนาปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีห้าสิบแปดจังหวัดครับพี่น้องครับเบิดเขต สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรครับเปิดทำประกันภัยข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนุนสร้างภูมิคุ้มกันนะครับและบริหารจัดการความเสี่ยงด้านการผลิต พื้นที่เป้าหมาย สี่สิบหก ล้านไร่นะครับเพื่อให้เกษตรกรได้รับการคุ้มครอง กรณีเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติเจ็ดภัยได้แก่ภัยน้ำท่วมฝนตกหนัก ภัยแล้งฝนแรงฝนทิ้งช่วง ลมพายุ พายุไต้ฝุ่นภัยอากาศหนาวน้ำค้างแข็งลูกเห็บ ไฟไหม้และช้างป่า วงเงินคุ้มครองครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทต่อไร่ และกรณีเกิดภัยศัตรูพืช โรคระบาด วงเงินคุ้มครองหกร้อยสามสิบ บาทต่อไร่ โดยเกษตรกรผู้เอาประกันนะครับต้องขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนผู้ปลูกข้าวนาปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า กับกรมส่งเสริมการเกษตรหรือที่สำนักงานเกษตรอำเภอ ซึ่งการรับประกันภัยนะครับประกอบไปด้วย หนึ่ง ประกันภัยขั้นพื้นฐานนะครับแบบที่หนึ่งก็คือกรณีเกษตรกรลูกค้าที่ใช้บริการสินเชื่อธกส คิดค่าเบี้ยเก้าสิบหกบาทต่อไร่ เท่ากันทุกพื้นที่เสี่ยงครับโดยรัฐอุดหนุนค่าเบี้ยให้ห้าสิบแปดบาทต่อไร่และธกสสมทบเพิ่มให้สามสิบแปดบาทต่อไร่ กรณีเกษตรกรทั่วไปและเกษตรกรลูกค้าสินเชื่อธกส ที่ประสงค์จะซื้อเพิ่ม อันนี้ก็ส่วนที่เกินสิทธิ์นะครับจากที่ธนาคารกำหนด จ่ายค่าเบี้ยประกันภัยตามประเภทพื้นที่นะครับได้แก่หนึ่ง พื้นที่เสี่ยงต่ำครับค่าเบี้ยห้าสิบห้าบาทต่อไร่ สองพื้นที่เสี่ยงปานกลางค่าเบี้ยครับสองร้อยสิบบาทต่อไร่และสามพื้นที่ที่มีมีความเสี่ยงสูงนะครับค่าเบี้ยก็คือสองร้อยสามสิบบาทต่อไร่บ่รวมอากรสแตมป์และภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับในส่วนนี้ โดยรัฐนะครับจะมีการอุดหนุนค่าเบี้ยให้ห้าสิบห้าบาทต่อไร่ทั้งสามพื้นที่เสี่ยงเลยนะครับ สองครับการประกันภัยส่วนเพิ่มนะครับส่วนเพิ่มเติมนะครับแบบที่สอง เกษตรกรสามารถทำประกันภัยส่วนเพิ่มนี้เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่ครอบคลุมการผลิตโดยแบ่งตามระดับความเสี่ยงดังนี้ พื้นที่เสี่ยงต่ำค่าเบี้ยเพิ่มยี่สิบสี่บาทต่อไร่ สองพื้นที่เสี่ยงปานกลางชำระค่าเบี้ยเพิ่มสี่สิบแปดบาทต่อไร่และสามพื้นที่เสี่ยงสูงชำระเบี้ยเพิ่มหนึ่งร้อยหนึ่งบาทต่อไร่บ่รวมอากรสแตมป์นะครับและภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งการทำประกันภัยส่วนเพิ่มนี้ เกษตรกรได้รับวงเงินคุ้มครองเมื่อเกิดภัยธรรมชาติเพิ่มอีกสองร้อยสี่สิบบาทต่อไร่และกรณีเกิดภัยศัตรูพืชโรคระบาดได้รับวงเงินคุ้มครองเพิ่มอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อไร่ และนี่เป็นข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากทางธกสนะครับที่เพิ่นได้ขยายระยะเวลานะครับให้พี่น้องนะครับ มาซื้อกรมธรรม์นะครับทำประกันภัยเข้านาปีปีการผลิตสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้านะครับคุ้มครองเจ็ดภัยธรรมชาตินะครับดังนั้นแล้วพี่น้องชาวนานะครับมีความประสงค์ที่จะทำประกันภัยเข้านะครับก็อย่าลืมนะครับภายในสิ้นเดือนสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ จังใดจังใดก็ขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องชาวไร่ชาวนาทุกท่านนะครับให้รับโครงการดีๆนะครับจากทางรัฐบาลกันทุกผู้ทุกคน ก็สำหรับพี่น้องได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วแต่เห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับกับผมผู้ทำคลิปนี้นะครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็ที่ฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พบกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ